เดี๋ยววันนี้ผมจะต้องเอารถไปเช็คพันโลที่ศูนย์เกษตรแล้วนะครับ ผมว่าจะเอาท่อ MT07 ซื้อมาเมื่อวันก่อนเนี่ยเอาไปทิ้งไว้ที่ร้านฟิกให้เขาผ่าไว้ก่อน สรุปก็คือใช้น้ำมันเครื่องแบบอย่างดีนะครับ สนับสนุนโดย สมูท ผลิตภัณฑ์เคลือบผิวหมวกกันน็อกและมอเตอร์ไซค์ นัดไว้บ่าย 3นะครับ แต่ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ยผมว่าจะเอาท่อ MT07 ซื้อมาเมื่อวันก่อนเนี่ยเอาไปทิ้งไว้ที่ร้านฟิกให้เขาผ่าไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าโทรไปถามแล้วเขาบอกว่าใช้เวลาผ่าอยู่ประมาณเกือบ 5 ชั่วโมงอยู่นะนานอยู่ เดี๋ยวจะเอาท่อไปทิ้งไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมา เอารถเข้าศูนย์ เสร็จแล้วตอนเย็นไปรับ โอ้โหภารกิจแน่นเลย <laughs> ตอนนี้ต้องรีบไปแล้วแหละครับ ตัวท่อเดี๋ยวผมจะเอาไปแต่ท่อนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ถอด อันนี้จะเป็นท่อเดิมของ XSR อยู่นะครับ ซึ่งมันใช้กับ MT07 ได้ใช่ป่ะ ผมก็เลยว่าตอนแรกกะว่าจะเอาอันนี้ไปผ่า แต่ทีนี้เนี่ยก็แอบรู้สึกเสียดายของเหมือนกัน ก็เลยไปหาท่อ MT07 มือ 2 นะครับ ซึ่งก็ไป ได้มาในราคาที่น่ารักมากนะครับ ผมก็เลยจะเอาท่อตัวนั้นแหละไปให้เขาผ่า นะครับ มันจะได้ไม่เสียของเรา เราก็เก็บของเราไว้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห น้ำเต็มเลย ไม่ได้เก็บน้ำออกเลยนะครับ นี่ถ้าเติมแก๊สทีหนึ่งแล้วเขาให้น้ำมันแทนน้ำพวกนี้นี่ผมจะดีใจมากเลยนะ <laughs> อันนี้เป็นท่อ MT07 นะครับ สภาพยังใหม่อยู่ ใหม่มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปทิ้งไว้ให้ที่ร้านนะครับ เราจะได้ไม่ต้องทิ้งรถไว้ แล้วค่อยกลับมาเอารถไปเข้าศูนย์กัน โอ้ สว่างโล่เลย โอ้ย ร้อน โชคดีนะครับที่ว่าร้านยังไม่ปิดช่วงสงกรานต์นะครับ ก็เลย คงจะได้เปลี่ยนท่อแล้วก็ ขี่เที่ยวช่วงสงกรานต์กันนะครับ <sighs> ไปแล้วเราเจอกันที่ร้านฟรีครับ ตอนนี้มาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปติดต่อกับร้านสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านฟิกนะครับ ก็พี่เขาให้ความรู้เรื่องท่อได้ดีมากเลยนะครับ อันนี้เราจะใช้เวลาผ่าอยู่ประมาณเท่าไหร่นะพี่
ประมาณ 5-6 ชั่วโมง
5-6 ชั่วโมง มันเป็นสูตรของทางร้านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
สูตรเฉพาะเลยนะ ตัวนี้ผ่ายากมากเลย เนื้อบางเจี๊ยบ เชื่อมก็ยาก
<laughs> ครับผม
ไม่มา
ร้านนี้มีชื่อเสียงเรื่องท่อผ่าอยู่แล้วนะครับผม ใครๆก็รู้จักนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็คงต้องทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวไปธุระก่อนนะครับ นัดพี่เขาไว้4 ทุ่มเดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณมากนะครับ
ได้พี่
ขอบคุณครับเดี๋ยว
พี่เอารถอะไรมาเนี่ย
รถเก่งครับผมรู้เลยว่าถ้าขับรถมอเตอร์ไซค์มาต้องจอดนานเนี่ย
ได้ แต่พี่ถอดเองได้เป็นเหรอพี่ถอดประกอบได้ใช่ป่ะเอตัวนี้มันจะยากตรงที่เวลาประกอบอ่ะประเก็นชอบหายนะ
อะไรนะครับ
ประเก็นพี่เก็บไว้ยัง
ผมไม่รู้เรื่อง
ประเก็นมันหลุดออกมานะ
เหรอไม่รู้เรื่องเลย
เอ้า
แต่ผมยังไม่ได้ถอด คือตอนนี้ที่รถมันเป็นของเดิมอยู่
อ๋อ อ๋อเอ้าทำไมพี่ไม่เอาของเดิมมาทำอ่ะ
ผมเสียดายของเดิม เลย
อุ้ย
ซื้อนี้มาทำ
พี่รอขายของเดิมเลย
เหรอ
พี่ท่อทำอย่างนั้นผมไปเนี่ยคือทำเสร็จปั๊บไม่มีราคาด้วยนะเว้ย
ทิ้งไว้แล้วนะครับเดี๋ยว พี่เขาบอกว่า4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับ มารับได้คือร้านปิดค่อนข้างดึกมากนะครับ แล้วแต่เราจะนัดนะครับเขาบอกว่ามีอยู่คันหนึ่งที่รู้สึกจะเป็น S1000 นะครับนัดรับรถ 2:00 วันนี้ครับ ค่อนข้างโหดเลย <laughs> แต่พี่เขาคุยดีมากครับคือร้านเนี้ยผมได้ยินชื่อเสียงมานานมากแล้ว ถ้าราคาเท่านี้แล้วแบบว่าคุณภาพความน่าไว้ใจอ่ะ ผมว่า ผมยอมนะเพราะว่าเราเสียเงินเพิ่มอีกนิดนึงแต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันดีมันโอเคอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะ สมชื่อหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ดูนะครับการคุยอะไรพวกนี้ มีคนบอกมาเยอะแล้วว่าพี่เขาคุยดีมากดีมากจริงๆครับก็เดี๋ยว4 ทุ่มเราคงจะต้องกลับมาที่นี่กันอีกทีนึงครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะต้องเดินทางกลับบ้านเพื่อที่จะไปเอารถนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราขับไปที่ศูนย์เกษตรอีกทีหนึ่งนะครับเช็คระยะ1,000 โลก่อน โอ้ร้อนมาก ดูสภาพแดดครับ กล้องยังสว่างจ้าเลย37 องศานะครับ จะต้องขี่รถฝ่าความร้อนไปที่เกษตรนะครับไม่อยากตากแดดเลยตอนนี้มันร้อนมากๆนะครับ ใส่เสื้อลำลองไปแล้วกัน เสื้อกาดคงจะอบอ้าวน่าดูนะครับ โอเคเดี๋ยวรีบไปก่อนนะครับตอนนี้เหลือเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงต้องไปให้ทัน คิวนะครับเจอกันที่ศูนย์ครับ โอเคตอนนี้มาอยู่ที่ศูนย์แล้วนะครับ นี่มาถึงปุ๊บรถผมก็ได้เข้าไอ้นี่เลยนะสวิตช์เลยนะแต่มันจะอยู่ช่องนู้น นะกำลังยกขึ้น ตรงนี้มันจะเป็นบาร์ให้ ลูกค้านั่งนะครับสามารถมองเห็นรถได้นะครับ ตอนนี้เลือก น้ำมันเป็นเกรดพรีเมียมนะครับเป็นตัว 2,000 กว่าบาทนะครับเขาบอกว่าเข้าเกียร์นิ่มขึ้นก็อยากจะลองดูเหมือนกันนะครับ ไหนๆก็ service แล้วก็เอาให้มันดีไปเลยนะครับถ้าตัวถูกมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 นะครับ เดี๋ยวลองดูตัวพรีเมียมดูก่อนนะครับว่าเกียร์มันจะนิ่มจริงหรือเปล่าครับเพราะว่าเกียร์ค่อนข้างแข็ง หอมมาก เอาแซนด์วิชทูน่ากล่องหนึ่งครับ เอาเป็นชาพีชแก้วเล็กครับ ไป ย้ายที่แป๊บนะครับที่นี่บริการดีมาก ดีทุกครั้งที่มาเลยครับประทับใจทุกอย่างเลย คือบริการแบบไม่ได้ หวือหวาแต่รู้สึกว่าการเป็นกันเองโคตรชอบ ของว่างครับนี่เป็นแซนด์วิชทูน่านะครับแล้วก็มีชาพีชตอนแรกว่าจะสั่งกาแฟแต่ว่าไม่เอาดีกว่ากาแฟกินบ่อยก็ ไม่ค่อยดีเหมือนกันตอนแรกว่าจะกินข้าวที่บ้านมาก่อนจะได้ไม่ต้องมากินที่นี่แต่ว่ากลัวไม่ทันเพราะว่า ตอนที่ผมกลับจากร้านฟิกอะผมโดนตำรวจเรียก ตรวจรถเลย รถยนต์นะตรวจ น่าจะเป็นแบบว่าพวกด่านตรวจช่วงเทศกาลแล้วนี่มันก็ใกล้สงกรานต์แล้วแต่ว่าก็ไม่มีอะไรผ่านไปได้ด้วยดีครับเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ก็เลยไม่มีเวลากินข้าวเลยรีบออกมากลัวเดี๋ยวไม่ทันคิวแล้วเดี๋ยวมันเลยเกรงใจเขา ตอนนี้รถเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าใช้จ่ายกัน XSR 700 ครับที่สวิตนี่นะไปแล้ว พี่เขาโทรมาบอกว่าเสร็จแล้ว โอเค เมื่อกี้แบตหมดนะครับ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้ว ไม่ได้เอาแบตสำรองไปด้วย ก็เลยมาสรุปยอดที่บ้านนะครับ สรุปก็คือใช้น้ำมันเครื่องแบบอย่างดีนะครับ เขาบอกว่ามันจะนุ่มกว่าแบบตัวธรรมดานะครับ ก็เลยเลือกเป็นอย่างดีเลย แล้วก็เขาบอกว่าการเข้าเกียร์จะนิ่มขึ้นด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็มีค่าน้ำมันเครื่องนะครับ แบบพรีเมียม ราคาลิตรละ670 บาทนะครับ เขาใช้ไป3ลิตรนะครับ แล้วก็จะมีประเก็น35 บาท มีส่วนลดด้วย10 บาท <laughs> ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ228 บาท นะครับ มีส่วนลดอีก10 บาทนะครับ สรุปเบ็ดเสร็จก็คือราคารวมแวตด้วยนะครับ 7% ก็จะเป็น 2,246 บาท แต่ถ้าเป็นเกรดธรรมดาจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ 1,300 นะครับ 1,300 นี่ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นแค่น้ำมันเครื่องหรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกที่ผมดูเกรดพรีเมียมมา ผมดูมา 1,800 ใช่ไหม ผมก็นึกว่ามันจะแค่ 1,800 ไง แต่ว่า มันมีค่าอย่างอื่นด้วยนะครับ ผมก็ลืมไป ก็ราคาประมาณนี้นะครับ ใครคิดว่าถูกว่าแพงก็แล้วแต่จะพิจารณานะครับ สำหรับผมผมรับได้ เพราะว่าเราเลือกที่จะขี่มันแล้วอะ มาดูที่ตัวรถนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรให้บ้างหรือเปล่า แต่ก็คิดว่าเขาน่าจะตั้งโซ่ให้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยรู้สึกว่าโซ่ตึงมาก นะครับ ตอนแรกตอนที่ขี่ไปศูนย์เนี่ย เสียงโซ่ดังกราวเลยนะครับ แต่ตอนกลับมาไม่มีเสียงเลย เป็นเอกลักษณ์ยามาฮ่าโซ่ต้องดัง น่าจะเป็นคราบน้ำมันไอ้นี่เนี่ย น้ำมันหยอดโซ่เนี่ยกระเด็นเต็มเลย ครับ ตอนขี่กลับมาสิ่งที่รู้สึกได้นะครับ จะเป็นในเรื่องของความนุ่ม รู้สึกแตกต่างเลยอ่ะแบบไม่มโนนะครับ ความรู้สึกเครื่องมันนุ่มขึ้น แล้วก็เกียร์นุ่มจริงๆ นุ่มกว่าเดิม ตอนขี่ไปเนี่ย หรือตอนที่ก่อนพันโลเนี่ย ผมรู้สึกว่าเกียร์มันแข็งไปหน่อย มันดังแบบพอเข้าเกียร์นี่ดังโป๊กปากเลยนะครับ แต่พอเราเช็คพันโลแล้วนุ่มเลย service รถช่วงเมษานี่ก็แทบแย่นะ ขี่ไปนี่เหมือนเอาไดร์เป่าผมเป่าหน้าตลอดเวลา โอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อนร้อนมากครับ ทุ่มครึ่งแล้วครับ เมื่อกี้โทรไปถามร้าน เขาบอกว่าท่อเสร็จแล้วครับ เร็วกว่าที่คิด ตอนแรกนัดกันไว้4 ทุ่ม นึกว่าคงดึกเลย เพราะว่าพี่ก็บอกว่าวันนี้ร้านปิดตี 2นะครับ ลองเสี่ยงโทรไป โอเค เสร็จพอดีนะครับ ก็เลยเดี๋ยวออกไปเลยนะครับ จะได้ไม่ดึก <sighs> ดีใจมาก นี่อันนี้กำลังเปลี่ยนเป็น MT ท่อ MT นะครับ ใส่ได้พอดีเป๊ะ คนมาผ่าเยอะไหมครับพี่
แล้ว พี่ลองเรียก4,000 รอบไปเฉย เห็นปะไม่ดังเห็นปะ
ไอเวลาเราผ่อนแล้วมันมีเสียงแพทออกมานี่คืออะไรครับ
คือมันเป็นการสะท้อนที่ปลายท่อไอเสียที่มันบางหรือว่าด่างหนาไง
เป็นปกติใช่ไหมครับ
เป็นปกติ พี่ลองมันเหมือนอย่างงี้มันเหมือนพวกวีเทคเห็นปะ
อ๋อ
แมนแม่ เออ
เวลาเราผ่อนอ่ะ มันเหมือนลมมันตีกลับมาใช่ไหม
ใช่ ใช่มันอยู่ที่การออกแบบปลายท่อครับ
อ๋อ
ถ้าใส่เทอร์มิฟูนะพี่
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับมหากาพย์ธุระในวันนี้นะครับ เสียงเป็นที่น่าพอใจมากครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ นี่อันนี้เป็นท่อ MT นะครับ ปลายมันจะเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ XSR มันปลายมันจะกลมนะครับ ไส้ตรงนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนตรงอื่นเหมือนเดิมทุกอย่างครับ ไม่มีอะไรมีตำหนิเลยนะครับ เสียงเพราะมาก ถูกใจมากครับผม